คุณผู้ชมคะช่วง 2-3 วันมานี้อาจจะมีกระแสข่าวที่สร้างความสับสนนะคะกรณีมีคำประกาศว่าอาจจะห้ามเด็กอายุต่ำกว่า 6 ขวบโดยสารรถจักรยานยนต์เพราะเกรงว่าจะเกิดอันตรายนะคะโดยเฉพาะเมื่อเด็กตัวเล็กๆแล้วอาจจะทำให้ควบคุมตัวได้ยากนะคะอาจจะนำไปสู่อุบัติเหตุได้ค่ะวันนี้คุณวิภาปิ่นแก้วสอบถามจากเลขาธิการคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคที่ระบุว่ายังไม่ใช่คำสั่งห้ามยังไม่มีผลทางกฎหมายแต่ระบุว่าต้องการที่จะเตือนให้เห็นถึงภัยอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้น อีกด้านหนึ่งคุณวิภาปิ่นแก้วได้สอบถามจากผู้ปกครองด้วยนะคะระบุว่าการที่ออกคำเตือนแบบนี้คงจะปฏิบัติตามได้ยากค่ะ
ไม่ได้ครับ เพราะว่าบางครอบครัวหาเช้ากินค่ำเป็นไปไม่ได้หรอกครับ จะต้องมีรถกันทุกบ้าน ต้องมีรถรับส่งกันทุกบ้าน ยังไงก็ต้องเป็นมอเตอร์ไซค์หรือวินมอเตอร์ไซค์มาส่ง
ก็มีแต่มอเตอร์ไซค์มันไม่มีรถอื่นๆนะจ๊ะ ก็ ลำบากเหมือนกันเลยนะถ้าเขาห้ามอะนะ
เสียงสะท้อนจากผู้ปกครองบางคนที่ไม่พร้อมจะทำตาม ถ้ามีคำสั่งห้ามนำลูกหลานตัวเล็กๆมานั่งมอเตอร์ไซค์ด้วย ทุกเช้าบริเวณหน้าโรงเรียนประถมแห่งนี้ ภาพที่มักจะเห็นกันจนชินตา คือพ่อแม่นำบุตรหลานนั่งมอเตอร์ไซค์มาส่งที่โรงเรียน และส่วนใหญ่เด็กเหล่านี้มักจะไม่ได้สวมหมวกกันน็อก ต่างจากผู้ใหญ่ที่นั่งมาด้วย แต่ละวันจุดรับส่งนักเรียนที่นี่มีรถจักรยานยนต์เข้าออกกว่า100 คัน ด้วยความเป็นยานพาหนะที่สามารถซอกแซกไปตามท้องถนนช่วงรถติด ประกอบกับฐานะทางเศรษฐกิจ ทำให้ผู้ปกครองจำเป็นต้องใช้มอเตอร์ไซค์รับส่งบุตรหลาน พ่อแม่บางคนระบุถึงภาระที่เพิ่มขึ้น ถ้าจะนำลูกขึ้นมอเตอร์ไซค์ไม่ได้
ถ้านักเรียนส่วนใหญ่ดูจาก เช้าๆจากผู้ปกครองนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็สถานการณ์รถติดมันเยอะ ก็ส่วนมากผู้ปกครองจะใช้ทางมอเตอร์ไซค์จะสะดวกกว่าครับ ส่งเรียนได้เร็วกว่าได้ไวกว่าครับ
ตอนเช้าก็ส่งเด็กมาโรงเรียนนี่ก็ส่วนมากก็มีแต่เด็กนะครับ ตอนเช้า เพราะ อย่างตอนเช้านี่คือพ่อแม่เขาก็ไปทำงาน ส่วนมากเขาจะปล่อยเด็กมากับวินมอเตอร์ไซค์
ความสูงระหว่างที่นั่งถึงที่วางเท้ามอเตอร์ไซค์เฉลี่ยประมาณ 30 เซนติเมตร สูงกว่าความยาวหัวเข่าถึงเท้าเด็กอายุไม่เกิน 6 ขวบ ทำให้ขาเด็กไม่ถึงที่วางเท้ารถจักรยานยนต์ ซึ่งกลายเป็นความเสี่ยงที่อาจจะทำให้เกิดอันตรายสำหรับเด็ก จากข้อมูลของศูนย์วิจัยเพื่อความปลอดภัยในเด็ก
แต่ขณะเดียวกันผู้ปกครองนำเด็ก มาศูนย์เด็กเล็ก ให้เด็กนั่งหลังนะให้เด็กโอบกอดผู้ปกครองผู้ปกครองไม่มีทางมองเห็นเขาเลยเพราะว่าต้องมองถนนนะมือไม่มีทางคว้าอะไรเขาได้เลยเพราะมือต้องจับแฮนด์มอเตอร์ไซค์นะเพราะนั้นเห็นว่าการดูแลเด็กบนรถมอเตอร์ไซค์จะมีความแตกต่างจากการดูแลเด็กที่บ้านหรือว่าในศูนย์เด็กเล็ก ในความตั้งใจของผู้ปกครองที่จะดูแลเขานะเพราะนั้นลักษณะแบบนี้ จึง มาถึงจุดที่ว่าทำไมเราถึงต้องปรับ ควรจะพิจารณาเรื่องนี้กันใหม่อีกครั้ง
คณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค หรือสคบ.เสนอผู้ประกอบการรถจักรยานยนต์เพิ่มเติมติดฉลากเตือนผู้บริโภค 9 ปีที่แล้วเคยมีประกาศคณะกรรมการว่าด้วยฉลากให้ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ต้องสวมหมวกกันน็อก ปีนี้สคบ.เสนอว่าควรติดฉลากระบุข้อความไม่ควรนำเด็กอายุต่ำกว่า 6 ปีโดยสารรถจักรยานยนต์ ห้ามเด็กอายุต่ำกว่า 15 ปีขับขี่รถจักรยานยนต์ตามกฎหมายกำหนดและติดฉลากให้ผู้บริโภคเห็นชัดเจนและตั้งเป้าให้ผู้ประกอบการร่วมด้วย
ไม่ได้ห้ามครับไม่ได้ห้ามเพราะว่าเรา ที่เราได้คุยกันในที่ประชุมสัมมนาบอกว่าในประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยนะฮะหลายประเทศเนี่ยก็มีกฎหมายห้ามมีกฎหมายห้ามเด็กอายุต่ำกว่า6ขวบโดยสารไปกับผู้ปกครองนะฮะหรือว่าใครก็แล้วแต่ ในรถมอเตอร์ไซค์เพราะเป็นอันตรายนะกับชีวิตแต่ประเทศเรายังไม่มีกฎหมายใดห้ามเลยนะประเทศเรายังไม่มีกฎหมายห้ามเพราะฉะนั้นเราก็เลยมาหารือคุยกันแล้วเราบอกว่าอันเราเตือนแล้วกัน เป็นคำเตือนให้มีติดฉลากไว้ที่สินค้าด้วยกันว่าไม่ควรที่จะให้เด็กอายุต่ำกว่า6ขวบเนี่ยโดยสารไปกับรถจักรยานยนต์
สคบ.เตรียมเสนอเรื่องนี้ต่อคณะกรรมการว่าด้วยการฉลาก และถ้าเรื่องนี้ผ่านจะนำเสนอต่อประธานกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคให้ลงนามเห็นชอบเพื่อประกาศในราชกิจจานุเบกษาคาดว่าจะมีผลบังคับใช้ไม่เกิน1 เดือน แต่ในช่วงที่กระบวนการกำลังเดินหน้านี้ภาพที่ผู้ปกครองจำเป็นต้องนำบุตรหลานวัยไม่ถึง6 ขวบนั่งรถจักรยานยนต์ก็ยังคงจะต้องดำเนินไปทุกวัน โดยทั้งผู้ปกครองและเด็กต้องพยายามระมัดระวังอันตรายด้วยตัวเอง วิภาปิ่นแก้ว ThaiPBS รายงาน